เกิดอุบัติเหตุนะครับรถสองคันมาชนกัน จะเอาอะไรมาตัดสินว่าใครผิดใครถูกคลิปนี้มีคำตอบครับ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับรถสองคันมาชนกันเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ท่านจะชี้ผลคดีครับ ว่าใครเป็นฝ่ายผิดและฝ่ายถูก แล้วอะไรล่ะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะเอามาวัดในการชี้ว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูก ตรงนี้นะครับก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบกครับ ใครนะครับที่เป็นคนทำผิดกฎจราจรคนนั้นเป็นฝ่ายผิดครับ หรือถ้าทำผิดทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็คือผิดทั้งสองฝ่ายครับ หรือที่เราเรียกกันว่าประมาทร่วมนี่เอง โดยเราจะไม่ยึดความเชื่อแบบเดิมๆนะครับ ที่ว่ารถใหญ่เนี่ยต้องเป็นฝ่ายผิดรถเล็กเป็นฝ่ายถูก อันนี้ไม่ใช่นะครับ เรากำลังเข้าใจผิดนะ ถูกหรือผิดนะครับ ยึดที่กฎจราจรครับ ใครทำผิดกฎจราจรคนนั้นเป็นฝ่ายผิด เรื่องแบบนี้เราต้องรู้ไว้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกันให้เสียเวลาครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัย ถ้าเป็นเรื่องประกันภัยไว้ใจผม